ภาพถ่ายดาวเทียมเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ในเขตเมืองยองทางตะวันออกรัฐฉานของเมียนมา สะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของเหมืองแร่แรเอิร์ธที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วในรอบ สิบห้า ปี จากปี สองพันสิบสาม ที่มีการทำเหมืองแร่หายากเพียง สาม แห่ง แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า กลับพบว่า สาม แห่งนั้นถูกทิ้งร้างไป และมีเหมืองแร่เอิร์ธเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเก้า แห่งกระจายตัวในพื้นที่ โดยในจำนวนนี้มี สาม แห่งที่กำลังก่อสร้าง สังเกตได้จากบ่อน้ำวงกลมที่ยังไม่ได้เติมสารเคมีลงไป ข้อมูลดังกล่าวเปิดเผยผ่านรายงานของมูลนิธิสิทธิมนุษยชนไทยใหญ่ หรือ เอส เอช อาร์ เอฟ ระบุถึงการดำเนินการเหมืองภายใต้การควบคุมของกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา หรือ เอ็น ดี เอ เอ พร้อมเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ยืนยันถึงการทำเหมืองแร่แรเอิร์ธในพื้นที่ มีข้อสังเกตถึงลักษณะการทำเหมืองทั้ง สิบเก้า แห่งที่มีบ่อวงกลมเรียงกัน คล้ายกับเหมืองในรัฐคชิน แสดงให้เห็นว่ามีการทำเหมืองแบบละลายแร่เพื่อขุดแร่หายากเหล่านี้ สอดคล้องกับภาพภายในคลิปที่มีอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงกระสอบบรรจุสารเคมีหลายพันกระสอบ และวางท่อส่งสารเคมี เหมืองแร่เอิร์ธส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาความสูงระดับ สี่พัน ถึง ห้าพัน ฟุต จากระดับน้ำทะเล ห่างจากพรมแดนจีนเพียง สี่ กิโลเมตร ซึ่งมีข้อสังเกตว่ามีการปล่อยน้ำจากเหมืองแร่ลงสู่คลองน้ำนับ ซึ่งไหลลงไปทางใต้และลงสู่แม่น้ำโหลย ลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง นอกจากนี้ยังพบว่ามีเหมืองอีก สี่ แห่งทางตอนใต้ของแม่น้ำโหลย มีการปล่อยน้ำลงสู่แม่น้ำโหลยด้วยเช่นกัน แม่น้ำโหลยจะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงที่เมืองศพโหลย ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร โดยฝั่งตรงข้ามคือแขวงหลวงน้ำทาของลาว และอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จากจุดบรรจบแม่น้ำที่สามเหลี่ยมทองคำ พรมแดนระหว่างไทย ลาว และเมียนมา ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความกังวลด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนที่อยู่อาศัยใกล้แหล่งน้ำ ที่ต้องเผชิญกับสารปนเปื้อนและผลกระทบในระยะยาว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่พบว่ามีการทำเหมืองแร่แรเอิร์ธในรัฐฉาน ก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายนก็มีรายงานที่ระบุว่าในเมืองป๊อกก็มีการทำเหมืองแร่เอิร์ธถึง ยี่สิบหก แห่ง และยังมีการทำเหมืองแมงกานีสตามแนวเทือกเขายาว แปด กิโลเมตร บนพรมแดนระหว่างเมียนมากับจีน ซึ่งพบว่าส่งผลกระทบต่อชนเผ่าพื้นเมืองแอ่นและหลอยล่าจากการปล่อยของเสียลงสู่แม่น้ำโหลยเช่นกัน แร่แรร์เอิร์ธกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี จีนซึ่งเป็นผู้ครองตลาดแร่หายากรายใหญ่ของโลก ยิ่งต้องการหาทรัพยากรเข้าสู่สายพานการผลิต ด้านกองกำลังชาติพันธุ์ในเมียนมาที่อยากมีแหล่งรายได้มากขึ้น จึงทำการเปิดเหมืองเพื่อส่งแร่เหล่านี้ให้กับจีนผ่านตลาดมืด และไม่ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง เนื่องจากไม่ได้ดำเนินการในฐานะรัฐบาล กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่เรื่องนี้ไม่ได้มีการควบคุมที่จริงจัง จากช่องว่างที่พบว่าแร่เอิร์ธไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ จึงไม่มีกฎระเบียบควบคุมในระดับโลก และเป็นเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อม ยังไม่มีข้อบังคับเหมือนกับอาชญากรรมข้ามชาติอย่างการค้ายาเสพติดหรือการค้าอาวุธ ยู เอ็น โอ ดี ซี ประเมินว่าภัยคุกคามนี้ข้ามพรมแดนและบ่อนทำลายมรดกสิ่งแวดล้อมของโลก จึงเป็นอาชญากรรมที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติ แต่กลับมักถูกจัดการไม่เด็ดขาดภายใต้กฎหมายท้องถิ่น นี่เป็นสัญญาณที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน หลังเหมืองเปิดเดินเครื่องและปล่อยสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำแล้ว คำถามถึงการรับมือจึงเกิดขึ้น เมื่อมลพิษกำลังไหลผ่านแม่น้ำข้ามพรมแดน ซึ่งอยู่ใกล้กับประเทศไทย ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน